สวัสดีค่ะ เซเลอร์มูนมาแล้วค่ะอุ้ยไม่ใช่ค่ะ อันอันมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ กับรายการ B News นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารต่างๆ ที่จะมาให้คุณผู้หญิงได้รับทราบกัน ซึ่งข่าวสารรายการของเราก็อาจจะไม่เหมือนรายการอื่น ก็อาจจะไม่เหมือนข่าวที่อื่น เพราะว่าแต่ละข่าวโหดมันฮาสวยกิ้ง อึ้งทึ่ง เติมเอาเองแล้วกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง วันนี้เช่นเคยนะคะกับอันอันค่ะกับ ห้า ข่าวเด็ดค่ะ ซึ่งรายการของเราก็จะมาพบกันแบบนี้ทางช่อง Beauty ที วี ค่ะคุณผู้ชม โดยช่องทางการติดต่อของเราก็เช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมทางช่อง Beauty ที วี ได้ และก็ชมออนไลน์ได้สดๆเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิวตี้ทีวีพีเอสไอ ดอท คอม ค่ะ หรือไม่ก็ทาง YouTube ก็มีนะคะกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช บิวตี้แชนแนล สแลช ออนเน็ต นั่นเองค่ะ และสุดท้าย Facebook นะคะ มาเป็นแฟนเพจหรือว่าแชร์ความรู้สึกจะโพสต์รูปหรือว่าจะมาพูดคุยกับอันอันได้ที่ Facebook slash beauty ที วี นั่นเองค่ะ แต่ตอนนี้แปลงร่างมาแล้วถ้าทำอะไรต่อล่ะคาถาก็ไม่มี หนูว่าเป็นเซเลอร์มูนหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ เอาเป็นว่าเรามาพูดถึงข่าวแรกของเราดีกว่านะคะ วันนี้ที่อันอันยืนกุมหัวก้มหน้าอยู่อย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ เพราะว่า เห็นแล้วอ่านแล้วสงสารเธอจังเลยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ามีผู้หญิงคนนึงนะคะ จากประเทศเวียดนาม เธอมีอายุเพียงแค่น้อยนิด แต่หน้าตาเธอสิ เหมือนผู้หญิงวัย แปดสิบ ปีค่ะ เราไปดูข่าวนี้กันเลยดีกว่ากับสาว ยี่สิบแปด หน้าเหี่ยวเหมือนคุณยายวัย แปดสิบ ปี โอ้ แม่เจ้าสำหรับข่าวนี้นะคะ เป็นเรื่องราวอะฮะ หุย ขออ่านต่อไม่ได้แล้วอะดูจากภาพแล้ว คุณผู้ชม ดูแก้มเธอสิ เหมือนคุณยายมาก อยากจะบอกว่านี่คือเรื่องราวของเหวียนที่เฟืองนะคะ ดูภาพ before และ after สิคะ ไม่น่าเชื่อค่ะ เธอเป็นหญิงสาวชาวเวียดนามนะคะ อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ ซึ่งตอนนี้เธอเดินทางไปออกรายการโทรทัศน์ที่หนึ่งนะคะของประเทศรัสเซียค่ะ โดยที่รายการดังกล่าวเนี่ยได้เปิดเผยว่าเธอเป็นโรคประหลาด ที่มีใบหน้าเหี่ยวย่นคล้ายกับคุณยายวัย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีกันเลยนะคะ ทั้งๆที่เธอเนี่ยเพิ่งเข้าวัยสาวได้ไม่นานนี่เอง ซึ่งนะคะเธอบอกว่าได้พยายามรักษาตัวเองเนี่ยโดยวิธีการศัลยกรรมตกแต่งมากมายเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ผลแต่อย่างใด และทำให้ชีวิตเธอเนี่ยต้องเปลี่ยนไปค่ะ โดยเธอนะคะ โอ้ยพูดแล้วเศร้า เธอไม่สามารถไปยุ่งกับโลกภายนอกได้เลยนะคะ เพราะว่าเธออาย แต่นี่ค่ะคุณผู้ชมในภาพนี้คือผู้ชายที่อยู่ครองรักครองคู่กับเธอนะคะ นั่นคือแฟนหนุ่มของเธอนั่นเองนะคะ ซึ่งเธอถือว่าเธอเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากที่มีชายหนุ่มที่เข้าใจ แล้วก็ยังรักเธออยู่นะคะ โดยที่ เขาทั้งคู่ไม่ได้แต่งงานกันค่ะ แต่ เหตุผลนะคะคุณผู้ชมทำไมถึงไม่แต่ง เพราะว่าเธอไม่อยากเห็นสภาพตัวเองนะคะ ในสภาพโหดร้ายแบบนี้ในชุดแต่งงานนั่นเอง โอ้โห พูดแล้วเศร้านี่ค่ะ หน้าตาแฟนหนุ่มของเธอนะคะ ซึ่งดูแลกันมานะคะ ก็ไม่ว่าเธอจะหน้าเหี่ยวหน้าเด้งยังไงเขาก็รับได้ค่ะ โดยที่เธอมีสาเหตุที่หน้าเหี่ยวย่นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม เขาเปิดเผยว่าเธอนะคะได้มีอาการแพ้อาหารทะเลนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อุ้ย โดยที่อาการเริ่มต้นนะคะ มีผดผื่นแดงแล้วก็มีอาการคันตามตัวค่ะ ซึ่งถือว่าแพทย์ก็ได้สามารถแพทย์ก็ได้สั่งยารักษาให้เธอแล้ว แต่ก็ไม่สามารถจะรักษาได้ เหตุนี้นะคะไม่ทราบว่าจะเป็นเพราะอาหารเป็นพิษ หรือว่ายาที่รับประทานเข้าไปเนี่ยไปทำปฏิกิริยากับอาหารทะเล โดยทำให้หน้าของเธอเป็นสภาพแบบที่เห็นค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่อยากจะรับประทานอาหารเนี่ยโดยเฉพาะอาหารทะเลอาหารแปลกๆ แล้วก็วิธีการทานยานะคะ คุณผู้ชมจะต้องดูดีๆนะคะ ว่าจะต้องรับประทานตามแพทย์สั่ง หรือว่าต้องให้ถูกกับโรคที่ตัวเองเป็นนะคะ ทางที่ดีก็ใส่ใจสุขภาพออกกำลังกาย แต่เห็นแล้วพูดไม่ออกเลยเศร้าแทนเธอเหลือเกินนะคะ กับข่าวนี้ซึ่งถือว่าตอนนี้เธอก็รักษาอย่างไรก็ไม่หายแต่โชคดีที่สุดค่ะ ที่เธอมีแฟนหนุ่มที่เข้าใจเธอนะคะ นี่ก็คือข่าวแรกของเราในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชม โอ้ยน่ากลัวจังเลย แต่อันอันว่านะ ถึงหน้าเธอจะเหี่ยวนะ แต่อย่างอื่นเธอไม่เหี่ยวหรอก เพราะว่าเธออายุ ยี่สิบแปด ปีเอง <laughs> เอาล่ะ มาถึงข่าวที่สองกันบ้างดีกว่านะคะ ตอนนี้วัยรุ่นนะคะที่อเมริกาค่ะ คุณผู้ชมคะ เอ๊ะ ไม่นะ อันว่าที่ประเทศไทยเราก็มีเหมือนกัน ตากล้องแถวนี้ก็น่าจะมีนะ ลองเปิดเสื้อดูซิ หนุ่มๆหลายคนนะคะ ชอบเหลือเกินแฟชั่นกางเกงหลุดตูดเนี่ย ที่แบบว่าก้มแล้วเห็นบ็อกเซอร์ ก้มแล้วเห็นขอบกางเกงในอะไรเงี้ย อยากจะบอกว่าตอนนี้ระวังตำรวจจับนะจ๊ะ เอาล่ะ ข่าวนี้ค่ะเขาบอกว่ากางเกงหลุดตูดเจ้าปัญหาไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะ โอ้ เห็นแล้วก็ดูเซ็กซี่อยู่ไม่เบาไม่น้อยนะคะ ซึ่งข่าวนี้เขาบอกว่าตามกระแสนะคะวัยรุ่นอเมริกันค่ะ ซึ่งเขานิยมเนี่ยสวมใส่กางเกงหลุดก้นหลุดตูดนี่ เดินไปตามสถานที่ โอ้โห คนนี้ก็ไม่ไหวนะ หลุดเกินไปถ้าหลุดแบบนี้อย่าใส่เลยดีกว่าจ้ะจ๊ะพ่อหนุ่มจ๋า อันนี้คืออะไรคะ พี่เขาจะถูพื้นหรือเปล่า เราก็ไม่ทราบนะจ๊ะ ก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะแฟชั่นนี้ก็มีมานานแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยไปในห้องสมุดโรงเรียนห้างสรรพสินค้าต่างๆเนี่ยส่วนมากวัยรุ่นอเมริกันเขาจะแต่งตัวแบบนี้ ซึ่งถือว่าเป็นเทรนด์ฮอตเทรนด์ฮิตนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะระวังนะจ๊ะเขาบอกว่าคุณครูและอาจารย์เนี่ยจะ ส่งตักเตือนจะมีเรื่องไปถึงผู้ปกครองแล้วนะคะ ซึ่งถือว่าก็เป็นการแต่งตัวที่เขาเรียกว่าตอนนี้ถือว่าจะอนาจารไปแล้วแหละ เพราะว่าเนี่ยดูจากภาพคุณพี่คนนี้นะอันอันว่าไม่ต้องใส่เถอะนะ ถ้าจะหลุดขนาดนี้นะ ก็เป็นการที่ตอนนี้นะคะ ใครที่แต่งตัวแบบนี้น่ะ เห็นบ็อกเซอร์ เห็นกางเกงในเนี่ยก็จะโดนพิจารณาเป็นพิเศษค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องราวเนี่ยส่งไปถึงผู้ปกครองด้วยนะคะ พร้อมกับให้มาพบอาจารย์ที่โรงเรียน แล้วก็การที่แต่งตัวแบบนี้เป็นการเขาบอกว่าถือว่าส่ออนาจารนะคะ แล้วก็เป็นการแต่งตัวโป๊ไปแล้วในอเมริกันค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นกระแสอินเทรนด์ของวัยรุ่น แต่ก็ตอนนี้ระวังตัวนะจ๊ะ จะโดนจับไปพบผู้ปกครอง จะโดนจับไปพิจารณา จะโดนจับเข้าห้องปกครอง ก็แต่งตัวกันดีๆแล้วกันนะคะ กับวัยรุ่นไทยของเราก็น่าจะมีบ้าง แต่ก็ขอเตือนนิดนึงว่าเมืองไทยเรายังไม่มีเรื่องราวแบบนี้นะจ๊ะ แต่ก็ขอเตือนนิดนึงว่าให้ซักบ้างบ็อกเซอร์นะเพราะว่าบางทีบางคนก็ขอบดำบ้างอะไรบ้าง จะโชว์ไปทำไมก็ไม่รู้ แต่ก็ถือว่าเป็นการแต่งตัวอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่หนุ่มๆหลายคนชอบแต่ง แต่ถ้าผู้หญิงแต่งแบบนี้จะเป็นยังไงนะ อุ้ยไม่อยากจะคิดภาพเลยอ่ะ ก็คงไม่ต้องออกจากบ้านกันเลยดีกว่า อายเขาค่ะ เอาล่ะ ข่าวต่อไปนะคะ เรามาพูดถึงข่าวที่สามกันบ้างดีกว่าข่าวนี้ อืม ชาวอินเทอร์เน็ตค่ะ ตอนนี้มีวิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยนะคะ กับคลิปสาวนะคะ กับแฟนหนุ่มที่ไปเดินช้อปปิ้งกัน แล้วเกิดเป็นลมล้มฟุบ บางคนก็วิจารณ์ว่าเป็นเรื่องจริง บางคนก็วิจารณ์ว่าเป็นเรื่องที่โกหกสร้างเรื่องขึ้นมา พูดมาแล้วคุณผู้ชมค่ะ เราไปดูภาพกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นภาพยังไงนะคะ กับแฟนสาวแฟนหนุ่มนะคะ ที่เดินช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้าค่ะ
สวยไหมอยากได้ไหม
โอ้ย เมืองไทยนั่นเอง เขาบอกว่าอยากได้หรือเปล่า เขาถามแฟนสาวว่าเขาอยากได้หรือเปล่า บี เอ็ม ดับเบิลยู สีดำซีรีส์ห้าคันนี้ ห้างห้างนี้เป็นที่ไหนนะ ใครรู้บ้าง โทรมาบอกอันอันหน่อยทางหม้อหุงข้าว อะไรอ่ะ คืออะไร
เป็นไรป่ะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจอเขาไป
มิว
ไม่กล้ากลัว พี่ช่วยช่วยถือของหน่อยดิ
อาที่แรกควรทำอะไรปะ
เฮ้ยแต่เขาอยู่คนเดียว
ช่วยฮะไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องครับไม่ต้องไม่ต้อง มิว
พูดจาไม่ดี
ตื่นนะมิว มิว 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 เดินหนี เป็นไรป่ะครับ
โอ้ยตายไว้กรี๊ดคุณผู้ชม อึ้งอึ้งไปเลยคือตอนนี้นะคะกระแสวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าเป็นเรื่องจริงอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่าเป็นเรื่องที่สร้างขึ้นมาแต่ขอบอกว่าชื่อคลิปนี้นะคะเขาบอกว่าชื่อคลิปว่า มีแฟนอย่าง เอาใหม่นะคะมีแฟนอย่างนี้เป็นตรูตรูเลิกคบโอ้โห คุณผู้ชมคะเห็นแบบนี้แล้วเป็นยังไงอะโดยเฉพาะผู้หญิงอะแต่แต่เมื่อกี้นะอันนั้นก็แบบเอ๊ะทำไมผู้หญิงจะต้องเป็นลมเดินเดินห้างกันอยู่ดีๆแต่ผู้ชายก็ไม่น่าจะควรที่จะทำกิริยาแบบนี้ถูกไหมคะว่าคุณเป็นแฟนกันเนี่ยถึงจะเป็นเรื่องโกหกหรือว่าเรื่องจริงเนี่ยคุณก็ไม่ควรที่จะทิ้งขว้างแฟนคุณไปแบบนั้นเออแล้วแบบกลางห้างดังถุงเสื้อผ้าถุงช้อปปิ้งรองเท้าเต็มเลยก็เอาเป็นว่าเป็นให้คุณผู้ชมไปดูกันเองนะคะว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องโกหกแล้วก็คุณผู้หญิงขาควรจะปรับนะคะดูแล้วนำเอาไปคิดนำเอาไปใช้ชีวิตประจำวันว่าเราควรจะมีการแบบว่าเซอร์ไพรส์แฟนแกล้งแฟนหรือว่าจะทำตัวอย่างไรให้มีจริตจะกล้านที่แฟนรักแฟนหลงแต่บางทีเป็นลมแบบนี้ก็ไม่ควรนะ ถ้าเป็นก็เป็นจริงๆนะคะอย่าแกล้งเป็นจากคำเตือนนะคะเอาละค่ะตอนนี้ผ่านไปแล้วกับคลิปวิดีโอที่ตอนนี้ฮือฮามากๆเรามาถึงคลิปต่อไปกันบ้างดีกว่าคลิปนี้มาถึงเรื่องราวของการหลอกหลอนอีกแล้วเขามีชื่อคลิปว่าผีจองโลง คนลุกเซเลอร์มูนกลัว เจ้าชายหน้ากากทักซิโดช่วยด้วย ที่บอกว่ากลัวเพราะอะไรรู้ไหมคะว่าอันอันเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำบุญลงศพค่ะคุณผู้ชม สาวๆหลายคนที่เที่ยวเสร็จแล้วไปแถววัดหัวลำโพงก็ระวังด้วยอาจจะมีแววตาจ้องอยู่ <laughs> คุณผู้ชมคะ ผีจองโลงค่ะซึ่งข้างในนั้นอาจจะไม่มีใครอยู่แต่เขาก็อาจจะมาจองไว้ก่อนก็ได้ มวลสารและวิญญาณที่อยู่แถวนั้นอาจจะมาวนเวียนหาคุณก็เป็นได้ <laughs> เอาละค่ะตอนนี้นะคะ โหยเวลาช่างรวดเร็วเหลือเกินเราผ่านไปแล้วสี่ข่าวค่ะ ผ่านไปก็มีข่าวฮือฮา มีข่าวน่ากลัว มีคลิปหลอกหลอนนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงข่าวสุดท้ายกันบ้างค่ะ ข่าวนี้สำหรับหนุ่มๆดีกว่า เอาใจแฟนๆของคุณสาวๆนะคะ ใครที่ชอบความเร็วบ้าง ถ้าพูดถึงความเร็วนะคะ รถยนต์ที่เร็วที่สุดในโลกต้องยกให้เลยค่ะกับ รถยนต์เขาเรียกว่า Formula วัน นะคะ หรือว่า เอฟ วัน นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็หลากหลายค่ะที่มีรถร่วมแข่งขัน แต่ทีนี้เราจะมาพูดถึงรถในฝันอีกหนึ่งยี่ห้อนะคะ นั่นก็คือ Ferrari นั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้เขาได้มี Ferrari World นะคะ ถือว่าเป็นอาณาจักรที่ร่วมสนุกพร้อมกับสนามแข่ง Formula วัน ที่ถือว่าจะเป็นสนามสุดท้ายในปีนี้ด้วย คุณผู้ชมคะเราไปชมกันเลยดีกว่าว่า Ferrari World จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ วุ้น โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ สาวๆค่ะ ถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะคะ เพราะอันเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนนะ ก็อยากจะเป็นแบบว่าตุ๊กตาหน้ารถของรถเฟอร์รารี่ใช่ไหมจ๊ะ แต่เมื่อสักครู่นี้นะคะ แอบเห็นเฟอร์รารี่ลอยฟ้า โอ้ ก็ต้องคิดกันก่อนว่าจะขึ้นหรือเปล่านะจ๊ะ เพราะว่าอาจจะลอยฟ้าหลุดโลกไปเลยก็ได้นะคะ ซึ่งนี่ค่ะก็หลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นสวนสนุกต่างๆนะคะ แล้วก็ยังมีสนามแข่งฟอร์มูล่าวันนะคะ ยาสมารีนาเซอร์กิตค่ะ ซึ่งถือว่าที่นี่นะคะเป็นสนามสุดท้ายของฤดูกาลนี้ด้วย ที่จะทำการแข่งขันฟอร์มูล่าวันนะคะ เรามาชิงกันนะคะ กับโอ้ยนักแข่งชื่อดังที่แบบว่าชื่อที่ทุกคนต้องรู้จักแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นันโด อารอนโซนะคะ มาร์ค เวเบอร์ หรือว่าเซบาสเตียน เวสเทลนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะก็ได้รู้กันแล้วแหละว่าใครจะเป็นผู้ชนะกับฤดูกาลนี้ของฟอร์มูล่าวันค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ประวัติของที่นี่คุณผู้ชม เขาบอกว่าเมื่อ สาม ปีที่แล้วค่ะ ที่เอ่อของ สวนฟอร์มูล่าวันหรือว่า Ferrari World แห่งนี้นะคะ ของ Yas Island นครอาบูดาบีค่ะ ของสหรัฐ อาหรับเอมิเรตส์นั่นเอง เขาบอกว่าเมื่อก่อนนะคะ จะเป็นทะเลทรายมากถึง สองแสน ตารางเมตรคุณผู้ชม แต่ตอนนี้เขาเนรมิตให้มาเป็น Ferrari World แห่งนี้ โอ้โห ถือว่าเยี่ยมยอดมาก โดยเงินลงทุนนะคะ เขาบอกว่า สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐคุณผู้ชม โดยที่บริษัท Anda Property นะคะ เขาได้จัดทำ Ferrari World แห่งนี้ขึ้นมา ซึ่งถือว่ารวบรวมไม่ว่าจะเป็นสวนสนุกนะคะ รถรุ่นต่างๆของ Ferrari รวมถึงสนามแข่ง Formula วัน ด้วย ถือว่าเยี่ยมยอดไปเลยค่ะ กับข่าวสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะเฮ้ยหมดแล้วเหรอ เซเลอร์มูนยังไม่อยากไปเลยอ่ะ เพราะว่ายังไม่อยากไปแปลงร่างตอนนี้ ตอนนี้ผู้ร้ายก็ยังไม่มาบุก ข่าวก็หมดแล้ว <laughs> เซเลอร์มูนจะทำยังไงดี คุณผู้ชมคะเรามาพูดถึงช่องทางการติดต่อรายการของเรากันบ้างดีกว่านะคะ ข้อหนึ่งอย่างแรกเลยเราจะติดต่อกันทาง ทีวีที่นี่ Beauty ที วี นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถชมออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิวตี้ทีวีพีเอสไอ ดอท คอม ค่ะ และทาง YouTube เช่นเคยนะคะกับ ยูทูบ ดอท คอม สแลช บิวตี้แชนแนล สแลช ออนเน็ต นั่นเองค่ะ และสุดท้ายสามารถเป็นแฟนเพจของเราได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บิวตี้ทีวี นั่นเองนะคะ พูดแล้วก็จะต้องไปจริงๆแล้วล่ะ เพราะว่าเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมคะ ก่อนจากลากันไปนะคะ อันอันมีข่าวประชาสัมพันธ์จาก B News นะคะ มาฝากคุณผู้ชมเรื่องราวข่าวสารต่างๆของช่องของเรา และก็เรามาพบกันใหม่ในรายการ B News กับอันอันแบบนี้เช่นเคยในเวลาต่อไปนะคะ และก็วันนี้เสื้อผ้าหน้าผมเช่นเคยค่ะ กับร้านปัดบ้านผมนวมินซอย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 สองนั่นเองนะคะ แล้วก็แต่งหน้าทำผมจากช่างสาวสวยแถวนี้ขอบคุณทีมงานตากล้องด้วยวันนี้ลาไปแล้วไปหาข้อมูลข่าวสารเด็ดมันฮาสะพรึงน่ากลัวสุดยอดอีกห้าข่าวมาฝากคุณผู้ชมในโอกาสหน้าดีกว่าวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย